สามและเลขสี่เนาะพิมพ์พศเกิดของคุณเข้ามาได้เลยครับพิมพ์ชื่อเล่นตามด้วยพศเกิดของคุณได้เลยครับเลขสามและเลขสี่นะครับพิมพ์ชื่อเล่นตามด้วยพศเกิดของคุณได้เลยเนี่ยได้แก่สองสี่แปดสาม สองสี่แปดสี่ สองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสี่ สองห้าศูนย์สาม สองห้าศูนย์สี่ สองห้าหนึ่งสาม สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าสองสาม สองห้าสองสี่ สองห้าสามสาม สองห้าสามสี่ สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ สองห้าห้าสาม สองห้าห้าสี่ สองห้าหกสาม และสองห้าหกสี่ครับ มามานะมาเลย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 เนี่ยอ่ะมาดูกันนะใครที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขสามกับเลขสี่นะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยเนี่ยนะครับนะสวัสดีจ้าน้องมิวนะสวัสดีน้องกุ้งเนี่ยแล้วก็สวัสดีพี่ตุ๊กตานิชาการพอดีเลยนะฮะนะอ่ะมาครับสำหรับวันที่สิบเอ็ดนะวันที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าถือว่าชงนะฮะ ชงเรื่องการงานนะครับชงเรื่องการงานการจัดการนะจะต้องมีเรื่องราวจะต้องจัดการพอสมควรเนี่ยงานเยอะงานยุ่งในช่วงครึ่งวันเช้านะหงุดหงิดนะฮะนะครับอ่าน้องนัทนภพรนะฮะ หงุดหงิดนะไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะคุณสามจะตรงๆเลยครับสำหรับวันที่สิบเอ็ดนะตรงๆเลยฮะและหนักด้วยนะเพราะเนื่องจากว่าวันที่สิบเอ็ดมีดวงดาวอริศัตรูนะหรือความที่แบบไม่ได้ดั่งใจเลยบอกเลยว่าวันที่สิบเอ็ดเป็นวันที่ชงมีดาวชงมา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 อยู่กับคุณทั้งวันนะโดยเฉพาะช่วงเช้านะครับหนักหน่วงนะพรุ่งนี้นะตั้งสติให้ดีๆเพราะเหมือนกับทำใจเลยอ่ะทำใจรอไว้เลยว่าจะต้องเจอเรื่องไม่สบายอกสบายใจแน่ๆแต่ว่าช่วงบ่ายกลับดีขึ้นนะฮะช่วงบ่ายกลับดีขึ้นกลับสบายใจขึ้นนะหรืออาจจะยังคงมีความวุ่นวายต้องรีบต้องร้อนต้องรีบร้อนนะรีบร้อนนะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะวุ่นวายรีบร้อนนะกังวลงานเยอะงานยุ่งนะประมาณนั้นเลยเพราะนั้นวันที่สิบเอ็ดคุณสามและคุณสี่ไม่ดีนะครับด้วยความรีบร้อนวุ่นวายกังวลหลายอย่างหลายเรื่องที่มันจะต้องเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะอืมต่อไปนะครับวันที่สิบสองคุณสามและคุณสี่นะอืม คุณสามนะครับช่วงเช้าวันที่สิบสองอ่อนแรงหน่อยนะมีความกังวลครับแต่ว่าช่วงเช้าของวันที่สิบสองคุณสี่จะหนักหน่อยนะครับมีเรื่องไม่สบายอกสบายใจมีเรื่องคิดมากหรือว่าชงเต็มๆในช่วงครึ่งวันเช้าพอสมควรแต่ว่าครึ่งวันบ่ายก็อาจจะรู้สึกท้อและเป็นกังวลไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างนะแต่เท่าที่ดูโดยรวมก็ก็ก็ถือว่าดีกว่าวันที่สิบเอ็ดนะสำหรับคุณสามแต่คุณสี่นะครับไม่สิบเอ็ดก็สิบสองวันใดวันหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งสองวันก็ได้ที่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะเพราะว่าดวงอริศัตรูเนี่ยจะมีแรงกำลังมากในช่วงพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดนะแต่ว่าในวันที่สิบสองอาจจะเบาลงไปหน่อยนะครับอ่าต่อไปวันที่สิบสามนะสิบสามดอกจันไว้เลยครับนะสิบสามดอกจันไว้เลยครึ่งวันเช้าของวันที่สิบสามชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณสามคุณสี่นะ เช้าของวันที่สิบสามชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหหนักเลยนะระวังสุขภาพระวังเลือดตกยางออกระวังข้อเท้าระวังท้องเสียจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นระมัดระวังด้วยนะครับนะครึ่งวันเช้านะท้อเลยเนี่ยจิตใจไม่ค่อยสบายใจอาจจะมีนอยอีกนะครับนะน้องนัทนะดูด้วยนะครับส่วนช่วงบ่ายนะครับจะนอยหนักๆเลยทั้งคุณสามแล้วก็คุณสี่นะช่วงบ่ายนะจะนอยหนักๆเลยครับจะรู้สึกท้อหรืออาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองเพราะนั้นวันที่สิบสามนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะคุณหาเรื่องในเรื่องของการเสียทรัพย์จากการทำบุญก็ได้ฮะเสียทรัพย์จากการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะซื้ออาหารให้กับคุณแม่คุณพ่อนะหรือว่าอาจจะให้ลูกๆหลานๆแบบนี้ก็ได้ก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับนะแทนที่เราจะไปเสียทรัพย์อย่างอื่นเนาะก็ไปเสียทรัพย์จากการทำบุญหรือว่าให้คนใกล้ตัวจะดีกว่านะครับนะส่งไปทำบุญด่วนเลยสำหรับวันที่สิบสามช่วงช่วงเช้าช่วงบ่ายได้หมดเลยแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะแบบว่าท้อนะครับหรือว่าสุขภาพนะดูแลตัวเองให้ดีครับอืม ต่อไปวันที่สิบสี่นะฮะวันที่สิบสี่นะครับคุณสี่ยังคงมีอาการอยู่วันที่สิบสี่แต่ว่าคุณสามอาจจะเบาลงแล้วนะอาจจะเบาและทำใจได้และดีขึ้นนะแต่ว่าช่วงเช้าของวันที่สิบสี่เนี่ยคุณสี่ไม่ดีเท่าไหร่นะพอตกกลับมาช่วงบ่ายนะครับก็พอทำใจได้มากขึ้นนะคุณสี่ดีขึ้นแต่คุณสามกลับลดลงสลับกันนะฟังให้ดีนะคุณสามวันที่สิบสี่ช่วงเช้าดีเบาหน่อยแต่ช่วงบ่ายของวันที่สิบสี่อ่อนแรงนะครับส่วนคุณสี่ช่วงเช้าเหนื่อยมากช่วงบ่ายก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะแต่ก็ยังไม่ได้พลิกมาดีทีเดียวนะเพราะว่าวันที่สิบสี่ก็ยังคงเหนื่อยและก็ล้าอยู่นะครับระมัดระวังด้วยนะไม่สิบสามก็สิบสี่ต้องเกิดอุบัติเหตุเรื่องตกยางออกหรือว่ามีเรื่องเสียทรัพย์นะครับหรืออาจจะโดนหลอกลวงเพราะนั้นวันที่สิบสาม สิบสี่เนี่ยถ้ามี call center โทรมาหรือใครมาขอยืมเงินอะไรเงี้ยนะโดนแน่ๆครับนะระมัดระวังแต่ถ้าเกิดมีคนมาขอยืมเงินแล้วเราพอที่จะไหวเนาะก็โอเคให้เขาบ้างนะไม่เป็นไรนะถ้าเราไหวนะก็ให้ไปถือว่าเสียทรัพย์กับคนที่ใกล้ตัวดีกว่านะต่อไปวันที่สิบห้านะฮะวันที่สิบห้าช่วงเช้าบอกเลยครับว่าดีเวอร์ดีมากๆแหมเสียดายน่าจะเป็นวันที่สิบหกเนาะสิบห้าช่วงเช้าคุณสามและคุณสี่ครับอารมณ์ดีวุ่นวายดีนะสบายใจหัวเราะเฮฮาเหนื่อยหงุดหงิดแต่สบายใจนะช่วงบ่ายนะครับนะวันที่สิบสามเอ้ยวันที่สิบห้าคุณสามชงเรื่องการงานนะคุณสี่มีงานเยอะมากๆครับช่วงวันที่สิบห้านะตอนเย็นกับงานเยอะหรือว่ามีเรื่องวุ่นวายจะต้องจัดการนะครับพอสมควรแต่วันที่สิบห้าอารมณ์ดีทั้งวันฮะต่อให้เจองานหนักแค่ไหนคุณก็ทำใจได้เพราะว่ามีเทพประจำตัวมาปกปักรักษาคุณก็อาจจะเจอเรื่องหนักกลายเป็นเบาในวันที่สิบห้าและวันที่สิบหกเนี่ย วันที่สิบหกช่วงเช้าอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงอ่อนใจนะครับไม่ค่อยสบายใจเท่าที่ควรนะทั้งคุณสามและคุณสี่เลยดูอ่อนแรงดูไม่สบายใจดูกังวลหรือสุขภาพไม่ดีหรืออาจจะมีเสียทรัพย์บ้างนะนิดหน่อยนะครับส่วนช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายคุณสามชิวๆฮะนะว่างๆสบายๆมีเสียงหัวเราะเฮฮาพูดคุยสนุกสนานไม่มีเรื่องอันใดที่จะแบบว่าน่ากังวลมีแต่เรื่องของความอ่อนล้าอ่อนเพลียง่วงนอนเนี่ยมีบ้างนะส่วนวันที่สิบหกคุณ คุณสี่นะวันที่สิบหกคุณสี่นะครับช่วงบ่ายค่อนข้างที่จะชงเรื่องงานนะมีงานให้ทำแต่ว่าถามว่าเยอะไหมไม่เยอะแต่มันรู้สึกแบบแหมไม่ได้ดั่งใจนะเออใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวช่วงบ่ายของวันที่สิบหกนะอาจจะลุ้นหวยก็ได้นะเท่าที่ดูนะครับคุณสี่วันที่สิบหกเนี่ยมีโอกาสถูก ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะเนื่องจากว่าณเวลาหวยออกเนี่ยนะดวงชงเลยครับนะเสียนะแต่ว่ายังมีดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ยังแบบแผ่บารมีให้เราทำใจได้อยู่เพราะนั้น ระวังเคลื่อนนะระวังแบบ เฉียดอ่าประมาณนี้ครับส่วนคุณสามมีโอกาสนะครับคุณสามนะเดี๋ยวกันนะอืมมีโอกาสอยู่นะครับนะ คุณสามน่าเล่นครับคุณสามมีโอกาสที่จะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าเป็นเลขเหรอก็อยากจะให้ได้เลขจากคนรักนะครอบครัวหรือว่าเกี่ยวกับที่ทำงานครับ ต่อไปวันที่สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดนี่ช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดดีเวอร์ปังมากสบายอกสบายใจไม่ได้มีเรื่องราวที่คิดมากอะไรนะแต่ว่าวุ่นวายกับการเดินทางต้องทำต้องจัดการครับช่วงบ่ายก็ดีฮะนะสบายใจมากๆเลยเรียกได้ว่าวันที่สิบเจ็ดเป็นวันเฮงดังปังรวยของคุณนะสบายอกสบายใจเพราะนั้นคุณสามคุณสี่เนี่ยเมื่อวันที่สิบหกชงก็จริงแต่สิบเจ็ดสบายใจก็มีโอกาสจะถูกหวยทั้งคุณสามคุณสี่นะอ่ะพูดไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครจะลุ้นหวยนะอย่าไปลุ้นวันที่สิบหกนะไปลุ้นสิบเจ็ดนะไปลุ้นสิบเจ็ดเพราะสิบเจ็ดวันดีไปตรวจหวยตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะถูกก็ได้ไม่ถูกสองตัวสามตัวไม่เป็นไรแต่เก็บเผื่อถูกรางวัลใหญ่ๆนะเพราะฉะนั้นคุณสามคุณสี่นะครับถ้าจะตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าตรวจช่วงหวยออกไปตรวจวันรุ่งขึ้นนะโดยเฉพาะช่วงบ่ายของวันที่สิบเจ็ดครับเฮงดังปังรวยมีโอกาสมีลาภปากลาภลอยมีโชคลาภมีเงินทองไหลมาหรืออาจจะเล่นเล่นในเรื่องของการได้แชร์นะหรืออาจจะเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้ลาภปากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นวันที่สิบเจ็ดถือว่าเป็นวันที่วุ่นวายมีเดินทางมีพูดคุยเยอะแต่สนุกสนานแล้วก็สบายใจครับเท่าที่ดูแล้วนะครับก็ให้ระมัดระวังช่วงสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สี่วันนะเพราะนั้นหนักอยู่เหมือนกันครับวันที่สิบห้า สิบหกก็ยังมี ชงครึ่งวันบ่ายเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคุณสี่คุณสามนะค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่กับสิ่งที่เกิดขึ้น นะสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะมีความวุ่นวายและไม่สบายใจอาจจะไม่ได้ดั่งใจด้วยนะต้องระมัดระวังให้ดีทั้งคุณสามและคุณสี่อาจจะมีในเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของงานที่ติดขัดงานล้นมือทำไม่ทันมีโอกาสเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับถ้าเป็นไปได้ทำบุญทุกวันนะก็อย่างเช่นช่วยชำระค่าหนี้สงฆ์นะโอนค่าน้ำค่าไฟช่วยไถ่ชีวิตโคกระบือแต่ว่าอย่างละน้อยวันละร้อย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 ไปอย่างนี้ก็ได้ครับดีกว่าที่จะไปเสียอย่างอื่นนะเชื่อหมอเบิ้ลเลยครับแก้เคล็ดไว้นะอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณสามและคุณสี่นะครับถ้าใคร รับฟังคำทำนายเรียบร้อยพิมพ์คำว่าสาธุเข้ามาให้หน่อยครับ